ในจักรวาล Star Wars เนี่ยนักแสดงหลายคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแฟรนไชส์ระดับตำนานนี้ก็มักจะมีความรู้สึกผูกพันและก็อินกับบทบาทของตัวเองสุดๆครับไม่ว่าจะเป็นมาร์คแฮมิลที่รักการเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์หรือว่าแครีฟิชเชอร์ที่ยืนหยัดในบทเจ้าหญิงเลอาพวกเขาเนี่ยมักจะพูดถึงประสบการณ์ในการทำงานในกองถ่าย Star Wars ด้วยความรักความทรงจำดีๆและความเคารพต่อจักรวาลนี้ครับแต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งครับที่คิดต่างออกไปนั่นก็คือแฮร์ริสันฟอร์ดครับหรือที่ทุกคนรู้จักเขาในบทบาทฮานโซโลหนุ่มนักลักลอบขนของเถื่อนเจ้าของมิลเลนเนียมฟอลคอนสุดเท่แม้ว่าฮานโซโลเนี่ยจะกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนรักมากที่สุดใน Star Wars แต่แฮร์ริสันฟอร์ดเนี่ยกลับไม่รู้สึกอินกับบทเท่าไหร่ครับเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกว่าฮานโซโลเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่มีความลึกซึ้งไม่มีการพัฒนาอะไรเลยเหมือนกับตัวละครลุคสกายวอล์กเกอร์ที่ได้กลายเป็นเจไดผู้ยิ่งใหญ่ส่วนเจ้าหญิงเลอาเนี่ยก็กลายเป็นผู้บัญชาการของฝ่ายกบฏแฮร์ริสันฟอร์ดเนี่ยเกลียดตัวละครฮานโซโลมากๆถึงขนาดเสนอให้ฆ่าฮานโซโลตั้งแต่ภาค Return of the Jedi เพื่อให้เรื่องนี้เนี่ยมีน้ำหนักและก็ความหมายมากขึ้นแต่ผลที่ได้ก็คือจอร์จลูคัสเนี่ยไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นครับเพราะอยากให้หนังเนี่ยจบอย่างสดใสและขายของเล่นได้ซึ่งตัวของแฮร์ริสันฟอร์ดเนี่ยเคยบอกตรงๆว่าเขาไม่ได้หลงใหลจักรวาล Star Wars แบบแฟนๆเหมือนคนอื่นเขามองว่ามันเป็นงานที่ต้องทำให้ดีที่สุดมากกว่าจะรู้สึกว่าเป็นบ้านหลังที่สองของเขาและในที่สุดฮานโซโลก็ต้องจบชีวิตลงใน Star Wars The Force Awakens ปี สองพันสิบห้า ซึ่งแฮร์ริสันฟอร์ดเขาบอกว่าเขาไม่ได้เสียใจกับการตายของตัวละครนี้เลยครับแต่เขาเนี่ยกลับรู้สึกว่านี่เนี่ยมันถึงเวลาของเขาแล้วพูดว่าการจากไปของฮานโซโลเนี่ยเป็นการจากลาที่เจ้าตัวพอใจที่สุดเลยก็ว่าได้